บ่
เราจะเอา
กลับมาเนี่ย
มันไม่เย็นแล้วมันก็กินดีอยู่น้ำแข็ง
ฮะ
หมดยัง
กลับมาตอนแรกแล้ว
หืมน้ำแข็งหมดยัง
กลับมาตอนเย็นสิบโมงไอ้สี่โมงบ่ เออเดี๋ยวมันจะเอา เอากุ้งมา เอากุ้งอยากกินจะบอกกุ้ง ฮะ
บ้า เอ้าไฟ
ฮะ
กินไปอยู่มาประมาณ
เอามาเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้หมูเฮ็ดกินหมูกระทะ อ่ะมันจังหลายคนจะมวน เออมาทำกินตรงนี้ก็ได้มันมีพื้นที่กินหมูกระทะตรงนี้ได้
ไม่ได้
มื้ออื่น
มื้ออื่นคือเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เย็น
นี่นี่นี่อาตัวเย็น
เนาะ เออ
โอ้ยังมีตั้งหลายอันอยู่เลย
นี่ครับ
เอา เอาแก้ว
บรรยากาศ น้องแหวนพากินไอ้
ให้
ข้าวแลง
ให้
<laughs> หลอดไฟเสีย
ขันขัน
หลอดไฟเสียครับ
แก้ว ป๋าเอาแก้วให้ผมหน่อยตรง
อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังก็ตัวนี้เขาเอิ้นภาษาบ้านเจ้าเขาเอิ้นหยังก็
นี่ผมพูดด้วยก็พูดกับผมบ้างดิ
ดอกไฟ
ผมให้เอาแก้วให้ผมหน่อยตรงหลังคุณน่ะ
นี่เลย ผมไม่ได้
ตรงหลังคุณน่ะ
อ่ะ
ฝั่งโน้นฝั่ง เออ
อ่ะ
เวลาพูดด้วยไม่ค่อยยอมพูด วันนี้ วันนี้ไงได้ยินผมดุไหม
ฮะ
ได้ยินผมดุไหม
ดุดุครับ
โอ้โห
ป๋าเพิ่นมาจากพิษณุโลกครับ
เอาแก้ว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 
มาเยี่ยมสาวผู้ไทย
เอาแก้ว
<laughs> พาป๋ามาเยี่ยมสาวผู้ไทย
เอาแก้วเดี๋ยวเป็นเฮฟวี่เมื่อคืนก็
โอ้เสาขันนี่ตรงปกดีเด้อเสาขันเนาะ งามงามครับเสาขันครับ
เขาก็สวย
เออมื้ออื่นชวนมากินไอ้หมูกระทะเด้อมื้ออื่นเด้อ
สวยกว่าใน ในโปรไฟล์อีกอะ เนาะ เห็นป่ะ
กินบ่ดึกนะนะกินสี่โมงห้าโมงพอดีห้าโมง ห้าโมงฮอดหกโมงฮอดทุ่มหนึ่งจังซี้พอดี เจ้าเคยไปไทยอยู่บ่เสาขัน บ่
เอ้าก็ในโปรไฟล์ว่าลงไปไทยอยู่ครั้งหนึ่ง วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคม
โอ้จำได้ขนาดนั้นบ่ป๋า
อืมจำได้ ลงในโปรไฟล์อยู่มันขึ้นอยู่ไหม ยังไม่ยอมรับอีก
อ่าแกะแน่แกะแน่ แกะจักอันแน่ กินเบียร์ลาวครับ คือแซ่จังนี่หนาวปานนี้
กินอันนั้นก็มันฮ้อนได้สะ
บ่
กินมันก็ขม เบียร์บ่เย็น
กินกินเบียร์ป๋องนี่แล้วจังให้กลับ จังให้กลับได้ ถ้ากินมาเบิดบ่ให้กลับ
กินเบิดเลย กินผู้เดียวนะ
เอ้ยก็คนละป๋องนั่นดิสามสาวสามป๋อง
โอ้ยกินบ่ได้ค่อย
ฮะเอาไปยัง
เมาแล้วก็เย็นให้กินเลยหวาน
บ่
เมารถละ กินเลย
เมารถล่ะ เอาไปให้สาวนั่นเด้นั่นนั่นเด้ สาวไอ้
สง สงสารนะที่
เอื้อยเจ้าน่ะ
ลงกระแทกปึ๊กโอ้โหโอ้ยเลย เรา
บ่
จริงๆเมื่อกลางวันที่มามาตอนไหนวะตอนเช้าเนาะ
เออ
มันไม่กระแทกอย่างนั้นนะ
มันมืดมันไม่มืดไงแต่วันนี้เมื่อกี้เนี่ยเรารีบด้วยไง
มันลง ลงคนละทางกันเปล่าไม่รู้เนาะ
อืม
ตอนเรามาแล้วเลาะฝั่ง
จุนโดด
เออ
นี้มามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เราล็อกล็อกฝั่งโน้นนะ
นี่มาตรงๆมันก็เลยนั่น
โอ้โหกระแทกปึ๊กเลย
บรรยากาศสาวผู้ไทยครับ มื้อนี้ดอกไฟบ่เขาเอิ้นดอกไฟบ่เขา ดอกดอกไฟนี่ครับเพิ่นเพิ่นเอิ้นดอกไฟเด้อในภาษาผู้ไทยนี่ บ้านเราเอิ้นหลอดไฟ เป็นแบบกลมก็เป็นดอกคือกัน เอิ้นดอกคือกันแบบยาวก็ดอกคือกัน นะ ภาษาผู้ไทยวันละคำ
ก็เคยบอกว่าอยากจะกินหมูกระทะเราก็
นะ
อุตส่าห์แชทมาแล้ว
โอ้ยเขาอุตส่าห์บอก
บอกมาตั้งนานแล้ว
แน่
นี่เวลาเราจะมาจริงๆเราแชทมา เขาไม่เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลี้ยงเลยพรุ่งนี้ชดเชย
จะว่าอะไรว่ามา จะว่าอะไรว่ามา
เอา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 
แต่ล้มแล้วนู่นล้มหัวแตกแล้ว
เสาขันนี่ไปหน้าซุมื้อเลยบ่ ป๊าดคือดูเด้
เลยจะไปทำ
ข่อยมาหาเจ้ายามใดมีแต่ว่า ข่อยว่าจะมาถ่ายเจ้าแหน่ มื้อใดเจ้าจะออกคลิปนำข้อยนะ
แล้วที่ว่าไปทำอ้อยไปทำตรงไหนอ่ะ เนาะที่ว่าจะไปทำอ้อยทำอ้อยเขาไว้ทำตรงไหน ฮะ
พี่จะไปทำเหรอ
ที่ว่าไปปลูกอ้อยเขาไว้ปลูกตรง ตรงที่ป่าเลี้ยงวัวใช่ไหม
อืมปลูกอ้อยน่ะมันดี ได้เงินดีกว่าปลูกมันเดะปลูกอ้อย
ถ้าอยู่นี่
ไปไถให้หน่อยสิ
ถ้าอยู่นี่เดี๋ยวช่วยทำทุกอย่าง ถนนนี่จะทำให้ดีเลย หน้าน้ำนี่เดินได้สบาย
แต่มันเอารถเข้ามาไม่ได้สิต้องซื้อใหม่
อืมนั่นแหละ
<chuckles>
มันต้องมาซื้อที่นั่นนะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้วที่อะไรนะ มุก
สะหวันนะเขต
มุกมุกมีอยู่ มีตัวแทนอยู่ เห็นแล้ว
เจ้าหนาวบ่เซากัน
หนาว
เอากินไปจะได้หายหนาว
เออ มากินซอยเพิ่นแหน่เป็นหมู่เพิ่นแหน่นี่ผู้ใดอยู่ทางในนั่นน่ะ
เอา หลอดเลยดิ ไม่ กินอย่างนั้นลำบากเอาหลอดแล้วแก้ว แก้วน้องบอกน้องอะไรนะน้อง
ข้อยว่าจะไปถ่ายเจ้ากับลูกอยู่ว่ะ
น้องแหวน บอกน้องแหวนเอาแก้วมา
แม่เจ้าให้ถ่ายบ่
เขาบ่ได้ว่าหยังดอก
เออ หามีคนช่วยเหลือ
เนี่ยก็ดูดิเนี่ยเราอุตส่าห์ดันด้นมาขนาดนี้ เขายังไม่
ผมล่ะ
เนี่ย
ผมล่ะเสียดายแต่เอาของจะให้น้องเขาแล้วไม่เอามาให้นี่แหละ
อ๋อเขาบอกไม่เอาก็เลย
เอา
ขึ้นบ้านเลย ก็ที่ถ่ายไว้ให้ส่งมาให้ดูนะ แต่ว่าก็มีขนมมาที่จะเอามาให้ผม
เออพรุ่งนี้ซื้อก็ได้พรุ่งนี้ซื้อมาก็ได้
ได้ มีที่ไหน
เออ พรุ่งนี้ก็แวะซูเปอร์ อยู่มินิมาร์ท
ให้ตังค์เราซื้อเดี๋ยวเขาซื้อเอง ถ้าเราซื้อให้เขาเดี๋ยวเขาไม่เอาอีก ด้วยความห่วงใยนะ ทำจนถอนหายใจก็
เออมื้ออื่นยังชวนเจ้าขันมากินหมูกระทะนำเนาะ เออ นี่บอกเขาแล้วนะป๋า โกหกอีกไม่ได้นะ
ยอมรับก็
ตอนนั้นอะไร
จะให้ มาไหม จะให้ซื้อมาไหมแล้วมีอะไรเรียกอะไร หม้อหม้อนึ่งหม้อปิ้งอะไร มีไหม
กระทะกระทะ
มามามามีมันบ่
เจ้าสะดวกให้ไปกินไส
ไม่ใช่มีไหม
แม่กินคือละ
เออเอากินนี่ก็ม่วนเนาะจั่งมีหลายคนเนาะ เออ
ไม่ใช่มีไหมหม้อหม้อหม้อที่ปิ้งหม้อนึ่ง
มีบ้านไกลเขาก็มีหมดแหละ มีอยู่เนาะเสาขันเนาะ
หม้อหมูกระทะ
เออ
มีอยู่เขามีอยู่
เออมันต้องใส่สองอันเด้นี่มันหลายคนต้องใส่สองเตาเลยล่ะ
ซื้อมาอันนึง
เออ ซื้อหม้อกระทะมาอันหนึ่งแล้วก็ให้เขาเลยกินเสร็จก็ให้เขาเลย
อืมไอ้ตรงนั้น หม้อบางๆนั่นนะมันไม่รา
เออ ไม่แพงหรอกสามร้อยประมาณประมาณ
ราคา ไม่ถือร้อยเดียวก็ให้มันได้เหอะ
มันมีขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
อืม
เออเออ
ถ้าเดี๋ยวจะบอกถ้าคนนี้ ทุ่มสุดตัว
โอ้
แต่เขาไม่ยอมรับเราจริงๆ
อ๋อมันก็ต้องทำใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเนาะ
เนี่ยเมื่อเมื่อคืนเขาไปดูคลิปเฮฟวี่อ่ะ เฮฟวี่ก็พูดไป
ฮะ เออ
อืมแล้วเราเสียงเราก็แทรกเข้าไปอีก แล้วเขาก็มาแชทมาตอนเช้าโอ้ยเราก็งงเอ๊ะอะไรวะตรงไหนวะ
ถ้างั้นก็จะมาเลยเนี่ย
มันเป็นแต่ยังหายอยู่ได้ระวังน่ะ
บ่เออแม่น
อืม
หืม
บ่มีข้อมูลจริงเนาะ
แม่นเราไปถู
เออ
ไม่
ว่าแต่พวก
ก็เฮฟวี่เขาชวนพูดไง
เออ
เออเราก็พูดไปแค่นี้
สวัสดีครับผม มากินเลย มากินข้าวแลง <chuckles> ดอกไฟเพิ่นดับครับผม
ก็ออกจากบ้าน บ้านที่เขา
พาป๋าไอ้พิษณุโลกมา
บ้านที่เขาไป
เที่ยว
เอา
ชมบรรยากาศ
เอาเข้าไปให้เขา
ผู้ไทย อืม
เฮฟวี่ก็เอาเข้าไปให้บ้านนั้นกระสอบหนึ่งหรือสองกระสอบไม่ได้จับ
อืม
แล้วขับรถกลับมาด้วยกัน แล้วก็มา เข้ามานอนโรงแรมโรงแรมตรงไหนก็ไม่รู้แล้วจำไม่ได้แล้ว โรงแรมตรงไหน
อืม ฮะ
โรงแรมตรงไหน
เอ่อไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่ได้ไปพักด้วยเนี่ยผมเพิ่งมาถึงวันนี้
เอา โอ้เราก็จำชื่อไม่ค่อยได้ หมู่บ้านอะไรเมืองอะไรจำชื่อไม่ได้ แต่อยู่ใกล้เส้นทางอันนี้แหละ เส้นทางที่มา ตรงนี้ เมื่อเช้าวิ่งมาก็ สมองก็เลอะเลือนไปแล้ว ไม่ว่ากันเนาะ เนี่ยก็น่ารักอยู่มั้งเนี่ย
อืมเสาขันเสาขันไม่น่ารักแล้วใครจะน่ารักแต่เสา
ทำไม ไม่ใช่ทำไงถึงจะได้รักเขา น้องจ๋าทำไงถึงจะได้รักน้อง
ก็ค่อยๆจีบเลยเนาะเสาขันเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาเลยเนาะไม่ใช่ว่าจะไปจีบวันเดียวแล้ว
โอ้
นี่เลยเนาะ
ใช้เวลาก็นานแล้วเนี่ยเป็นปี ปีกว่า
ปีที่ไหนล่ะเพิ่ง เดือนเอง เดือนกว่าสองเดือนเอง
เฮ้ยปีแล้วป่ะเป็นปีป่ะ
ยัง
ฮะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
อืมก่อนเกี่ยวข้าวนั่นนะ
ไม่ใช่ผมผมก็คิดว่า ถ้าคนรอมันนาน วันหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งปีวันนั้น
สวัสดีครับผม วันนี้มากินข้าวบรรยากาศ
จริงๆผม
อยู่ไอ้
สุขใจมากเลยนะ
ภูไทยครับผม
ยิ่งยิ่งตอนแรกๆนะสุขใจมากเลย เพิ่งมาท้อใจเมื่อตอนหลังๆนี่แหละ ท้อ ตอนนี้ว่าท้อ
เจ้ากินข้าวแลงกับหยังนี่
เออ
กินข้าวกับ
เขาก็ทำอย่างเงี้ยมันก็ก็กินอร่อยเนาะ
ฮะ ปิ้งปลาทู
กินอร่อยไหม
พู้นน่ะขนาดกินปิ้งปลาทูยังงามปานนี้ครับ
เขาก็ทำอย่างเงี้ย เวลาบ้านเราไม่
สาวขันบรรณทม
ทำอะไรโอ้โหเครื่องแกงอะไรเยอะแยะแล้วมันมันมันไม่ค่อยอร่อย นี่เขาทำอย่างนี้ก็อร่อยอ่ะ
ฮะ เอาธรรมชาติเนาะ
เออ
นี่ของธรรมชาตินะ หมกเขียด
อร่อย
เออเดี๋ยวจะพา ครับผมจะให้ชมครับผม แกงเขียดครับ
งั้นส่งหน้าเขาหน่อย
นี่แกงเขียด
ส่งหน้าเขาหน่อยอย่างนี้
เออ เอองามอยู่
เกินไป
ไม่ก็อย่ามือบังนะ ส่งให้เต็มหน้าเลย
เออสวยอยู่ <chuckles>
อืมส่งไปเห็นเต็มหน้า
ว้ายมันก็ไปถูกไฟครับเพิ่นจะเป็นก็แสบตาตั่วเนาะ
อืม
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดู ป๋าคือใจร้อนแท้ป๋าจั่ง
คอยนานแล้ว
เออ
คอยนานแล้ว
รับปากเขาแล้วนะนี่บอกเขาแล้วนะว่าจะเลี้ยงไอ้หมูกระทะเขานี่ ไม่พลาดนะพรุ่งนี้นะ เออ มื้ออื่นจะมาเลี้ยงหมูกระทะน้องๆสาวผู้ไทยอีกครับ
อ๋อ ที่นี่สาวผู้ไทย
อืม นี่แหละถิ่นผู้ไทยละเมืองอัศพรเนี่ย ถามว่าผู้ไทยอย่างงามปานนี้บ่เนาะสาวขัน
ไอ้ตรงตลาดที่ซื้อของเมื่อเช้า
ทั้งเมืองนี่แหละ มี
ตลาดตรงนั้นเขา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 คือเรียกว่าเมืองหัตถพรใช่ไหม
ผู้ไทย อัศพร นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองอัศพรใช่
ใช่ไหม ถามน้องว่าใช่ไหม ตรงก่อนที่จะหมดทางลาดยางอะ
เขาจะ
มันหมดแล้ว
แล้ว
ไหลมานั่ง
แล้วแล้ว
มานั่งนำกันนี่สาวแก้ว
แล้วไอ้ที่ตรง เคยไปซื้อของอะไรที่จะออกไว้นาใช่ไอ้ตรง แยกตรงนั้นไหมสามสามแยกตรงนั้นปะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ไปนั่งอยากทำความรู้จัก
ก็ดูตรงนั้นมันน่าจะใช่ไง ตรงนั้นเขามีร้านค้าหน่อยนึง
อืม น้องแก้วมานั่งนี่ก็ได้น้องแก้ว น้องแหวน แหวน มันคือถิ่มแขกก็พวกนี้วะ แขกบ่ทันได้กลับคือหนีแล้วนี่เนาะ ไล่แขกก็ได้นี่ <laughs> นี่มานั่งกินขนมนำกันซะก่อนนี่นะเอาไอ้มันมาสู่เพิ่นกินนี่ล่ะ เออยังอีกถุงหนึ่งเดี๋ยวมาไปเปิดเอาอยู่น่ะ เจ้าเอาเก็บไว้ก็ได้บักม่วงน่ะบักม่วง แจ่บักม่วงเฮาน่ะเปิดเอาอยู่หม้องหม้องบ่เฮาวางไว้หม้องเบาะนั่งเด้อ
เดี๋ยวถามจริงๆอะมาที่ไรก็เห็นว่าบักม่วง
ว้ายแจ่บักม่วงของแซ่บแซ่บจ้ะบ่น้องแก้ว
ของของแซ่บเขา
น่ะ เห็นไหม อันน้องสาวขันบ่เคยกินเลยเนาะ
ไม่เคยนี่ก็ไม่เคย
เออ สาวแก้วไปเอาจานกับถ้วย
โอ้เดี๋ยว
เอาจานกับถ้วยอยู่หมองบ่หมองนั่งเลยเด้อข่อยว่างไว้หั่นเป็นเป็นถุงที่ปาดแล้วน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดยังฮะเปิดแล้วใช่ไหม
เสาขันนี่จักปีเสาขัน
เอาเปิดแล้ว
สิบเก้าปี
สิบเก้าบ่ โอ้กำลังเป็นสาวเนาะว่าจะไปทายามใดก็มีแต่ว่าไปหน้าไปหน้า
ก็เคยบอกว่ายี่สิบไม่ใช่เหรอยี่สิบยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอฮะ
ขยันมาก อืม
บอกตอนไหน
อืม
บอกตอนที่แชทกันเมื่อก่อนนู้นน่ะ
เอาไปใส่ถาดมาเลย เออมะม่วง ของแซ่บ ว่าจะไปทายเสาขันยามใดก็ สาวขันครับนี่สาวขัน ชื่อจริงว่าจั่งใดก็
ขันธลี
ขันธลี พู้นชื่อก็ม่วนม่วน
ทาลีหรือทาลี
ทะลี
ขันธลี น่าจะอยู่แถวใด
ทางไปเมืองอาสาพังทองไปอุดมสิบสามนาที
ลัดออกไปทางนี้บ่ ป๊า
เส้นทางนี้ป่ะเส้นทางไปนี่ป่ะ
ด คือไกลเขาแต่มันทะลุออกไปได้เมืองสะพังทองแหละแต่ปกติเรามาเรามาทางนี้ไงมันไกลแต่เขาเขานี่เขาอ้อมทะลุไปในทางลัดบ่
ไม่ก็เคยเห็นที่เขาเลี้ยงวัวอยู่
โอ้ยข่อยนายไฟเด้ คนงามอยู่เด้ครับไฟบ่แจ้ง
ไข่ปิ้งมาเรื่อยนะ
มื้ออื่น ไม่มี
เฮฟวี่ป่ะ
ไม่ไม่ พี่เฮฟวี่ไปนอนโซดะเซโนครับ
เซโนเมื่อ
พี่พี่เฮฟวี่ไปนอนเซโน
โรงแรมเมื่อคืนเซโน
ใช่ พี่เฮฟวี่เพิ่นมักสาวเซโน เพิ่นก็ไปนอนเซโน เรา
แต่โรงแรมเมื่อคืนก็ดีนะ
ป๋าชอบสาวภูไทก็นอนอัสพร
เออโรงแรมมันอยู่ตรงไหนอะ
เออไม่ยากหรอกจองไว้เรียบร้อยไปถึงก็จ่ายตังค์เขาเลย
ถามว่ามันอยู่ตรงไหน
เออ
ที่เราวิ่งผ่านมามันอยู่ส่วนไหนถามตอนบนรถก็ไม่ยอมบอก
เออเออ ให้ผมส่งไอ้นั่นล่ะบ่ฮะ
โอ้ยวันนี้ก็
เดี๋ยวผม
นุ่งเกงขาสั้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ขาขาสั้นอยู่นะ
มาแล้วครับผม
คือมันล่มดี
พี่ อ่ะ โอ้เพิ่นนี่มักบักม่วง เอาแบ่งเอาแบ่งให้น้องแหน่เฮ้ย เอาจานหนึ่งมาแบ่งแบ่งแหน่แบ่งให้น้องนำแหน่ พี่ครับ กินแจ่วบักม่วงรอบดึกสวัสดีครับ สาวโดนัทบ่แม่นเด้อ <laughs> อ่ะแบ่ง แจ่วบ่เผ็ดดอก
เออเพิ่นบ่กินแจ่ว
มาสำคัญยามมา
แล้วเมื่อเช้าไม่เยอะทำไมไม่ขึ้นรถมาด้วย หืม กลัวเหรอ กลัวป่ะอ่าครับ
พี่ครับ นี่น้องแหวนสบายดีนะน้องแหวน
สวัสดี
นี่นี่น้อง
สวัสดี
นี่น้องแก้ว นี่น้องขันสบายดีนะ
สบายดี
นี่สาวขันครับ มื้อนี้มามากินแกงเขียดกับสาวผู้ไทย <laughs> สวัสดีครับผม
แล้วมันไม่ถ่ายผมลงไปมั่ง
ฮะ
มันไม่ถ่ายลงผมลงไปมั่ง
ไหน
ทำไมไม่ถ่ายผมลงไปมั่ง
อาซีมเมืองเจ้าแจ่วบักม่วงจะบ่เคยซิมแน่นอนเด้อ
จริงๆนะเห็นกันใน ในโปรไฟล์น้องควายอะเออดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่เนาะ
กับผู้ใหญ่ตัวนั่นนี่นะ
มาเห็นอย่างนี้
สิบเก้าล่ะ
เด็กๆเด็กๆทั้งนั้น
มีครับไฟฟ้าเมื่อนี่หลอดไฟดับ เขาเอิ้นหยังเกาะ ดอกดอกไฟตาย ดอกไฟครับพี่ นี่ บักยาวเลยพี่ ตายซ้ำ มันอิหยังคือตายล่ะ
รู้
ฮะ
ไม่รู้เลย
โอ้ย สี่โมงแลงเด้อมื้ออื่นเด้อ มันจะค่ำมันจะมืดนะสองชั่วโมงคือจะ พอดี
แล้วแม่มันนอนบ้านปะ
กินแจ่วรอบดึกครับผม โอ้
แม่มันนอนบ้านไหม มา แล้วพี่สาวยังอยู่บ้านไหม อยู่
เอาข้าวนี่ก็เอาเลย
เอ้ยกินไหม เอา ต้องบริการเขาหน่อยไม่เปรี้ยว มะม่วง มะม่วงหวาน
ต้องจิ้มด้วย ต้องจิ้มด้วย
อืม กินเปรี้ยวแล้วตาแจ้งดี
แจ่วแซ่บบ่จ๊ะวะ
โอ้ของใครดังจริงของเราไม่เห็นดังเลย
มีกำลังใจแล้วใช่ไหมทีนี้ เห็นน้องขันแล้ว มีกำลังใจไหมป่ะ
ครับ ไม่นึกไม่นึกไม่ฝันว่าจะเห็น ก็ท้อใจไปหมดแล้วเนี่ยท้อ